สวัสดีครับ เราเป็น AI ที่ถูกอาจารย์อนุชามอบหมายให้มาช่วยอธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับ Basic AI and Prompting ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่นำมาเล่านี้ อาจารย์อนุชาได้จัดทำและตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะนำมาให้พวกเราเล่าให้น้องๆนักศึกษาฟังครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ ถึงพื้นฐานของเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกเราอยู่ตอนนี้เลย นั่นก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นี่เอง
ค่ะ การคุยของเราจะแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆนะคะ คือ AI คืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานยังไง แล้วไอ้เจ้า AI ที่เราใช้กันทั่วไป มันต่างจากตัวที่สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ อย่าง ChatGPT ยังไงบ้าง
และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เราจะสั่งงานหรือว่าคุยกับ AI ยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แล้วก็ลดข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดครับ ใช่เลยครับ เป้าหมายก็คืออยากให้น้องๆนักศึกษาจากทุกคณะเลย เข้าใจแก่นของ AI แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้กับการเรียนหรือการทำงานในอนาคตได้อย่างมั่นใจ โอเค ถ้าจะให้เริ่มจริงๆ คงต้องย้อนไปไกลหน่อยนะครับ กลับไปที่คำถามคลาสสิกของอลันทูริงเมื่อปี 1950 ที่เขาถามง่ายๆ แต่ลึกซึ้งมากว่า เครื่องจักรสามารถคิดได้หรือไม่
นะคะ แล้วมันก็นำเรามาสู่ความพยายามที่สร้างสิ่งที่เรียกว่า intelligent agents
Intelligent agents.
ค่ะ หรือก็คือระบบที่สามารถให้เหตุผล เรียนรู้ แล้วก็กระทำได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นหัวใจของศาสตร์ AI เลย แต่ว่าทุกวันนี้คนมักจะใช้คำว่า AI กับ Machine Learning แบบสลับกันไปมาเลยนะคะ
อ่า จริงด้วยครับ บางทีเราก็เรียกเหมารวมไปหมดเลย มันต่างกันยังไงนะครับ
ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ AI คือเป้าหมายที่ใหญ่กว่า คือแนวคิดของการสร้างเครื่องจักรให้ฉลาดเหมือนมนุษย์
ครับ
ส่วน Machine Learning หรือ ML เนี่ยคือวิธีการหนึ่งที่เราใช้เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้น คือแทนที่เราจะเขียนกฎทุกข้อให้คอมพิวเตอร์แบบเป๊ะๆเหมือนเมื่อก่อน เราเปลี่ยนมาสร้างโปรแกรมให้มันเรียนรู้จากข้อมูลได้ด้วยตัวเอง
อ๋อ
เหมือนเราสอนเด็กให้รู้จักแมว โดยการให้ดูรูปแมวเป็นพันๆรูป แทนที่จะพยายามเขียนอธิบายว่าแมวหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
เข้าใจเลยครับ เป็นการเปลี่ยนจากการป้อนคำสั่ง มาเป็นการป้อนประสบการณ์ให้มันเรียนรู้เอง แต่ว่าแนวคิดนี้ก็มีมานานแล้วใช่ไหมครับทำไมมันถึงเพิ่งจะมาบูมสุดๆ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้เองล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือมันไม่ใช่เพราะมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่แค่ชิ้นเดียวนะคะ แต่มันเหมือนเป็น perfect storm ที่เกิดจาก 3 ปัจจัยที่มันพัฒนามาถึงจุดที่แบบลงตัวพร้อมกันพอดี
สามปัจจัย
ค่ะ ปัจจัยแรกคือ algorithms ถ้าเปรียบกับการทำอาหาร มันก็คือสูตรอาหารนั่นเอง
ครับ สูตรอาหาร
หลายปีที่ผ่านมาเรามีสูตรที่ดีขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ แล้วการค้นพบสถาปัตยกรรมที่ชื่อว่า Transformer ในปี 2017 เนี่ย ก็เหมือนการค้นพบสูตรอาหารที่ปฏิวัติวงการเลย ที่ทำให้เราปรุง LLMs หรือโมเดลภาษาขนาดใหญ่ออกมาได้ อร่อยอย่างทุกวันนี้
แสดงว่าเจ้า Transformer นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญในฝั่งของสูตรสินะครับ แล้วอีก 2 ปัจจัยที่เหลือล่ะครับ
ปัจจัยที่ 2 ก็คือข้อมูล Data ซึ่งก็คือวัตถุดิบสำหรับสูตรของเรา
วัตถุดิบ
ค่ะ เราอยู่ในยุค Big Data ที่มีข้อมูลถูกสร้างขึ้นมามหาศาลในแต่ละวัน วลีที่ว่า data is the new oil นี่ไม่เกินจริงเลย ปริมาณข้อมูลมันใหญ่มากจนหน่วยที่เราคุ้นๆกันอย่างกิกะไบต์หรือเทราไบต์เนี่ยเอาไม่อยู่แล้ว ตอนนี้เราพูดกันถึงเซตาไบต์หรือแม้กระทั่งเควตาไบต์
เดี๋ยวนะครับ เควตาไบต์ผมเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละครับ แค่คิดว่าเลข 1 ตามด้วย0 30 ตัวนี่ก็จินตนาการไม่ออกแล้วมันใหญ่ขนาดไหนกันแน่ครับ
ใหญ่จนแทบไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้เลยค่ะ มีการประเมินว่าถ้ามนุษย์คนหนึ่งพยายามจะอ่านข้อมูลทั้งหมดบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย
โห11,000 ปี
ค่ะ แต่ด้วยปัจจัยที่ 3 นั่นก็คือกำลังการประมวลผล computing power ที่เปรียบเหมือนเตาไฟหรือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังของเราทำให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์สามารถย่อยข้อมูลมหาศาลนี้เพื่อฝึก AI ได้ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเอง
แล้วเครื่องยนต์ที่ว่านี้ก็คือ GPU หรือการ์ดจอที่คอนเกมใช้กันใช่ไหมครับ น่าแปลกดีที่ของที่สร้างมาเพื่อเล่นเกมกลายเป็นหัวใจของ AI ไปได้อะ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่า GPU เนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน หรือที่เรียกว่า parallel processing ซึ่งมันเหมาะกับฝึก AI ที่ต้องคำนวณอะไรซับซ้อนเป็นล้าน ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน อย่างไม่น่าเชื่อ ความสำคัญของชิปพวกนี้มันมากซะจนกลายเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ไปแล้ว เราถึงได้เห็นข่าว EU Chips Act หรือ US Chips and Science Act ที่มหาอำนาจพยายามทุ่มเงินมหาศาลเพื่อควบคุมเทคโนโลยีนี้
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับ มันคือการมาบรรจบกันของสูตรอาหารที่ดีที่สุด วัตถุดิบที่เยอะจนล้นโลก แล้วก็เตาไฟที่ร้อนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ โอเค ทีนี้พอเรามีองค์ประกอบสุดยอดพวกนี้ครบแล้ว แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันดูมี 2 โหมดที่ต่างกันชัดเจนเลยนะครับ โหมด 1 เหมือนเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลชั้นเซียน อีกโหมดหนึ่งกลับเป็นเหมือนศิลปินที่สร้างสรรค์งานใหม่ๆ อย่าง ChatGPT มันทำงานต่างกันยังไงครับ
นั่นคือการแบ่งประเภทของ AI ที่สำคัญมากเลยค่ะ ประเภทแรกที่เราคุ้นเคยกันมานาน ก็คือ AI แบบดั้งเดิม traditional หรือ predictive AI
ครับ
หน้าที่หลักของมันคือวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่เพื่อคาดการณ์อนาคต หรือจำแนกสิ่งต่างๆ อย่างเช่น ระบบกรองอีเมลขยะ มันก็เรียนรู้จากอีเมลเป็นล้านๆฉบับ เพื่อคาดการณ์ว่าอีเมลใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเป็นสแปมหรือเปล่า
เหมือนเป็นผู้ช่วยที่เก่งมาก ๆ ในการหา pattern จากข้อมูลเก่าเพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับข้อมูลใหม่
ใช่เลยค่ะ ในขณะที่อีกประเภทที่ทำให้โลกตื่นเต้นกันอยู่ตอนนี้ ก็คือ AI เชิงสร้างสรรค์ หรือ generative AI ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันไม่ได้เน้นวิเคราะห์ แต่เน้นสร้างหรือ generate เนื้อหาใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ โค้ดโปรแกรม หรือว่าเสียง ซึ่ง ChatGPT ก็คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยค่ะ
แล้วสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสามารถในการสร้างสรรค์ของมันก็คือโมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือ LLMs นี่เอง แต่หลักการทำงานของมันเท่าที่ผมเคยได้ยินมา มันฟังดูง่ายจนไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ที่ว่าหน้าที่ของมันก็แค่ทายคำต่อไป
หลายคนก็รู้สึกแบบนั้นค่ะ แต่ใช่เลย หัวใจหลักของมันก็คือการทำนายคำถัดไปจริงๆค่ะ
เดี๋ยวๆๆแค่ทายคำต่อไปเนี่ยนะ มันเหมือนระบบเติมคำในมือถือเวอร์ชันอัปเกรดหรือเปล่าครับ แล้วการทายคำไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นการเขียนบทความวิชาการหรือบทกวีที่ซับซ้อนได้ยังไง
นั่นคือความมหัศจรรย์ของ Scale ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ LLMs พวกนี้ไม่ได้อ่านหนังสือแค่เล่มสองเล่ม แต่มันถูกฝึกด้วยข้อมูลตัวอักษรจากแทบจะทุกอย่างบนอินเทอร์เน็ต ปริมาณคำศัพท์ที่มันเรียนรู้มีเป็นแสนล้านคำเลย พอเราทำสิ่งที่ดูเหมือนง่าย อย่างการทายคำถัดไปซ้ำๆเป็นล้านๆครั้ง บนข้อมูลที่ใหญ่ขนาดนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือความสามารถที่อุบัติขึ้นมาเอง หรือ emergent abilities
อ๋อ
โมเดลไม่ได้แค่เรียนรู้ว่าคำไหนมักจะตามหลังคำไหน แต่มันเริ่มเรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างคำ ซึ่งเป็นรากฐานของไวยากรณ์ บริบท ตรรกะ แล้วก็แม้กระทั่งรูปแบบการให้เหตุผลที่ซับซ้อนค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันไม่ได้จำว่าแมวต้องตามด้วยกิน ปลา แต่มันเรียนรู้คอนเซปต์ของแมว การกระทำและอาหาร จากตัวอย่างเป็นล้านๆจนสร้างประโยคใหม่ๆ ที่สมเหตุสมผลได้เอง
ถูกต้องค่ะ มันคือการเรียนรู้โครงสร้างของภาษา และความรู้ของโลก โดยทางอ้อมผ่านการทายคำถัดไปนี่แหละค่ะ
แต่คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ แล้วตอนนี้มันฉลาดเท่ามนุษย์จริง ๆ หรือยังครับ เพราะบางครั้งคำตอบที่ได้ก็ดูฉลาดมาก แต่บางครั้งก็ดูเหมือนจะตอบมั่ว
นี่เป็นประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเลยค่ะ ถ้าเราใช้ Turing Test เป็นมาตรฐาน ซึ่งทดสอบว่า AI สามารถสื่อสารได้เนียนจนมนุษย์แยกไม่ออกหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ายังไม่มี AI ตัวไหนที่ผ่านการทดสอบนี้อย่างเป็นทางการ
ๆ ครับ
และข้อจำกัดที่ใหญ่และอันตรายที่สุดที่ผู้ใช้ทุกคนต้องรู้ ก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า hallucinations
อาการหลอน ฟังดูน่ากลัวนะครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ
มันคือการที่ AI สร้างข้อมูลที่ดูน่าเชื่อถือและสมเหตุสมผลมาก ๆ แต่จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริง หรือแต่งขึ้นมาเองทั้งหมดเลย
แต่งขึ้นมาเองเลยเหรอครับ
ค่ะ อาจจะเพราะว่าข้อมูลที่ใช้ฝึกในเรื่องนั้นๆ มีไม่พอ หรือข้อมูลมีข้อผิดพลาดปนอยู่ หรือคำสั่งของเราไม่ชัดเจนพอ มันเลยพยายามประติดประต่อ หรือแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อให้คำตอบดูสมบูรณ์ที่สุด
การที่มันสามารถโกหกได้อย่างมั่นใจนี่มันอันตรายมากเลยนะครับ มันเหมือนเป็นข้อบกพร่องพื้นฐานของระบบเลย ไม่ใช่แค่บั๊กเล็ก ๆ น้อย
เป็นข้อบกพร่องพื้นฐานจริง ๆ ค่ะ และนี่คือจุดที่ภาระความรับผิดชอบ ย้ายจากตัว AI กลับมาอยู่ที่ผู้ใช้อย่างเราเต็ม ๆ เราไม่สามารถเชื่อทุกอย่างที่มันบอกได้แบบ100%
พอพูดแบบนี้แล้วมันก็เหมือนกับว่า วิธีการที่เราถามหรือสั่งงาน AI กลายเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยสินะครับ นี่คือที่มาของคำว่า prompt engineering ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ Prompt Engineering ไม่ใช่เรื่องของการเขียนโค้ดที่ซับซ้อนนะคะ แต่มันคือศิลปะและทักษะในการออกแบบคำสั่ง เพื่อสื่อสารกับ AI ให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจ แม่นยำและมีประโยชน์ที่สุด
เหมือนกับการเรียนรู้ที่จะคุยกับผู้ช่วยคนใหม่ ที่เก่งมากแต่ก็มีนิสัยแปลกๆ ที่เราต้องเข้าใจ
เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะ และมันมีเทคนิคที่เป็นหลักการสำคัญอยู่ ซึ่งใครๆ ก็เอาไปใช้ได้ทันที ข้อแรกคือกำหนดบทบาท assign a role บอกไปเลยว่าอยากให้มันสวมบทบาทเป็นใคร เช่น จงทำตัวเป็นนักการตลาดมืออาชีพ หรือในฐานะบรรณาธิการบริหารช่วยตรวจทานบทความนี้หน่อย
เหมือนการสร้างกรอบความคิดให้มันก่อน เพื่อให้มันรู้ว่าควรจะใช้โทนเสียงแบบไหน
ใช่ค่ะ มันช่วยจำกัดขอบเขตและเพิ่มความแม่นยำได้มาก ข้อ 2 คือ ให้บริบทที่ชัดเจน provide context ยิ่งเราให้ข้อมูลพื้นหลัง เป้าหมาย หรือข้อจำกัดต่างๆ ได้ละเอียดเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็จะยิ่งตรงประเด็นมากขึ้นเท่านั้น
อันนี้จริงเลยครับ หลายครั้งที่เราได้คำตอบไม่ดีเพราะเราถามกว้างเกินไปนั่นเอง
ข้อ 3 คือ ระบุรูปแบบผลลัพธ์ specify format อยากได้คำตอบแบบไหนบอกไปให้ชัด เช่น สรุปเป็น bullet points 5 ข้อ สร้างตารางเปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย อะไรแบบนี้ค่ะ ข้อ 4 คือให้ตัวอย่าง few shot prompting ถ้ามีตัวอย่างของผลลัพธ์ที่อยากได้ก็ใส่ไปใน prompt ด้วยเลย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ใช้การถามตอบวนซ้ำ iterative process อย่าคาดหวังว่าจะได้ prompt ที่สมบูรณ์แบบในครั้งแรก ให้มองว่ามันคือการพูดคุย ปรับแก้และต่อยอดไปเรื่อยๆ
งั้นเรามาดูตัวอย่างการใช้งานจริงสำหรับนักศึกษากันหน่อยไหมครับ สมมุติว่าต้องเตรียมตัวสอบ แล้วอยากให้ AI ช่วยสรุปเนื้อหา
ได้เลยค่ะ สมมุติว่าเป็นเรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง prompt ที่ไม่ดีก็อาจจะเป็นแค่ สรุปเรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งมันกว้างเป็นมหาสมุทรเลยคำตอบที่ได้อาจจะยาวไปหรือไม่ตรงประเด็นค่ะ
แล้วถ้าจะทำให้มันดีขึ้นล่ะครับ เราจะใช้เทคนิคที่ว่ามาผสมกันยังไง
เราอาจจะเริ่มจากการกำหนดบทบาทก่อน ในฐานะติวเตอร์วิชาประวัติศาสตร์
แล้วก็ให้บริบทกับเป้าหมาย ช่วยสรุปสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสำหรับนักศึกษาที่กำลังเตรียมสอบ
เยี่ยมค่ะ แล้วก็ระบุรูปแบบที่ต้องการ โดยแบ่งเป็นประเด็นหลัก 4 ข้อ พร้อมอธิบายแต่ละประเด็นสั้นๆ และจัดทำในรูปแบบของ bullet points เพื่อให้ง่ายต่อการทบทวน
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ จากคำสั่งกว้างๆ กลายเป็นคำสั่งที่เฉพาะเจาะจง และชัดเจนมาก ผลลัพธ์ที่ได้น่าจะแตกต่างกันคนละเรื่องเลย
แน่นอนค่ะ แต่อย่างที่ย้ำไป หลังจากได้คำตอบที่ดูดีเลิศเลอมาแล้ว ยังมีขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด และห้ามข้ามเด็ดขาด นั่นคือการตรวจสอบความถูกต้อง diligence ต้องจำไว้เสมอว่า AI คือ co-pilot หรือผู้ช่วยนักบิน ไม่ใช่ Autopilot ที่เราจะปล่อยให้มันขับเคลื่อนทุกอย่างเองได้ ความรับผิดชอบสุดท้ายยังคงเป็นของเราเสมอ ต้องเช็คข้อเท็จจริง แหล่งอ้างอิงทุกครั้งนะคะ
ประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เรียกร้องทักษะใหม่จากเรา นั่นคือการสื่อสารกับมันอย่างชาญฉลาด และการมีวิจารณญาณในการตรวจสอบผลลัพธ์เสมอ
ใช่ค่ะ เป้าหมายไม่ใช่การให้ AI ทำงานแทนเรา แต่คือการทำงานร่วมกับ AI เพื่อขยายขีดความสามารถของเราเอง มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น ถ้าเราใช้มันเป็น
สุดท้ายนี้มีประเด็นที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดต่อกันนะครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาพบว่า generative AI ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้มากที่สุดในกลุ่มคนทำงานที่เพิ่งเริ่มต้น หรือมีทักษะน้อย โดยมันสามารถช่วยยกระดับคุณภาพงานของคนกลุ่มนี้ ให้ขึ้นไปเทียบเท่ากับคนที่มีประสบการณ์สูงได้เลย
ค่ะ
ในฐานะที่หลายคนกำลังจะก้าวเข้าสู่โลกของการทำงาน ลองคิดดูนะครับว่า การใช้เครื่องมือเหล่านี้อย่างเชี่ยวชาญ ไม่ใช่แค่จะช่วยให้ทำการบ้านเสร็จ แต่มันอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีเรียนรู้ และลดช่องว่างทางประสบการณ์ ระหว่างตัวเรากับมืออาชีพในสายงานที่เราใฝ่ฝันได้อย่างก้าวกระโดด นี่อาจเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่สุดสำหรับคนรุ่นใหม่ที่จะสร้างความได้เปรียบในเส้นทางอาชีพของตัวเองก็เป็นได้ครับ